สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้พ้อกันตอนเย็นนะครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2564 ฝนตกหมดมื้อนะครับ แต่ว่าก็ได้ให้อาหารอยู่นะครับ อันนี้ก็บ่อพิเศษนะครับ ลูกกบอยู่บ่อพิเศษ ประมาณ 300 ตัวนะครับ เอาปอยแปรดีวะพี่น้อง ตัวละ 2 บาท เมาเด้อ กบสามขาก็เห็นบ่พี่น้อง นั่น หน้าซ้ายบ่มีขาเลยนั่น เนื่องจากว่าเขาถืกกัดแต่น้อยๆ นะครับ นี่ หน้าถืกกัดยังรอดอยู่พี่น้อง แข็งแรงดีเด้กบนี่ ทนทานเด้พี่น้อง บ่สิตายง่ายๆ เด้นะครับ เบิ่งแต่รับดูแลเขาดีๆ พี่น้อง นี่ผมมากบเลี้ยงกบฤดูหนาวนี่ผมถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ว่าจังไดมันอ้วนดีบ่พี่น้องว่า มีเอฟซีเราโทรมาถาม ไลน์มาถามพร้อมว่า เลี้ยงกบช่วงนี้มันสิใหญ่บ่ ว่าซั่นว่า <laughs> เฮ้ย ผมได้ถ่ายไปเบิ่งใหญ่บ่พี่น้องว่า แต่วางหั่นน้อยๆ หนึ่งก็ได้ใหญ่เห็นบ่ นะครับ คราวเดียวใหญ่นะพี่น้อง เห็นบ่ ใหญ่คราวเดียว ใหญ่คราวเดียว ว่าแต่เฮ็ดบรรยากาศให้เขาดีๆ นะครับ หนึ่ง บ่อเรา บ่ต้องให้ บ่ให้มีขมองเขาอยู่ บ่ต้องให้เขาหลบ บ่ให้เขาหลบแดดหลบฝนได้นะครับ ให้เขาอยู่แปลนๆ นะครับ บ่ จัดบรรยากาศให้เขาเข้าไงพี่น้อง สอง ต้องถืกแดดแห้งๆ นะครับ อันนี้ถืกแดดบ่แห้งบ่ได้ดิ 50% นะครับ เพราะว่ามีแดดซ้ำ 2-3 มื้อมานี่ ปานนั้นเขาก็ใหญ่อยู่นะครับ สอง ถืกแดด สาม เอาให้เขาอยู่ห่างๆ อันนี้ห่างเลยพี่น้อง พุ่นหม่องห่างหม่องเล่นเขาพุ่น ห่างๆ สบายนะครับ สอง 4 ตารางเมตร ผมมาอยู่แค่ 300 นะครับ เพราะว่ามีแค่ 300 ตัวหนึ่งพี่น้อง ก็มาจัดบ่อให้เขาอยู่งามๆ นะครับ อยู่กับช่างน้ำ ข้างบนก็บก ก็อยู่เป็นแปลนนะครับ เขาอยากไปก็บ่ได้ บ่ไปก็ได้ ก็บ่ได้ ก็บ่ได้ไปพี่น้อง นี่ ถือว่าแน่นอยู่เด้นี่ เขามาอยู่นำกันนะครับ ให้อาหารก็ให้สมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ ให้อาหารเช้าแลงเลยพี่น้อง นี่ ตามนี้แหละครับพี่น้อง ให้เลี้ยงหน้าฤดูฝน ฤดูหนาวก็เลี้ยงแบบนี้ละ แบบฤดูฝนนั่นละ แบบฤดูทั่วไปน่ะ แต่ว่าจัดอย่าให้เขา อย่าพยายามให้ อย่าให้เขาอยู่ฮ่มนะครับ ให้เขาถืกแดดหลายๆ มันก็สิใหญ่นะครับ อันนี้บ่ใหญ่ย้อนบ่ได้กินเหยื่อซื่อเด้นี่ เขาข่มไว้นะครับ เขาข่มบ่กล้าไปกินเหยื่อ อันนี้ ได้ย้านเขานะครับ ย้านตัวใหญ่กัดนะครับ ยิ่งรุ่นเดียวกันนะ เขาได้ย้าน ถืกข่มนะครับ นี่ นี่นะพี่น้อง เบิ่ง เห็นไปพี่น้อง เห็นไปว่ามันเลี้ยงได้อยู่ หน้าหนาวก็เลี้ยงได้ ใหญ่ไวคือเก่านะครับ บางแต่เขาให้อาหารเขานะครับ อาหารกบเด้ บ่อาหารปลา เอาให้อาหารปลาเด้ อาหารกบมันค่อยใหญ่เด้ อาหารปลาบ่ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่ซ่านะครับ บ่มีคุณภาพ เห็นบ่นี่ สามขานี่เขารอดมาจากวิธีใดนี่ นี่ เพราะว่าเขาอยู่ นะครับแข็งแรง ขนาดขาตัดขาขาดนี่ บ่มีตายเลยพี่น้องทนขนาดนี้ เห็นว่าเอาปอแปรดีป่ะพี่น้อง มี FC ว่าเฮ็ดแนบ่กัดกันนั่นน่ะโอ้ยก็อยู่ห่างๆให้เขาอยู่ห่างๆแน่ แล้วก็ให้ตัวพยายามเห็นตัวทอๆกันนะครับวิธีบ่ให้กัดกันนะคัดไส้ออกแยกเขาทอแยกเขาแย่กว่ากัน แล้วก็อาหารให้เขากินอิ่มๆให้เช้าให้แลงนะครับเบิ่งอาหารให้กินทั่วๆหันอิ่มแล้วเขาอยู่กินเป็นเวลาเด้อเช้าแลงตามนั้นล่ะ คันฮอดเช้านี่ฮอดถึงเวลากินนี่บ่ได้กินเขาสิกัดกันเด้ มันเป็นสัญชาตญาณของเขาเลยถึงเวลากินเขาสิหิวคือคนนะผมว่า หลังจากเขากินอิ่มแล้วนี่เขาสิบ่กัดกันเขาสิอยู่ไผอยู่มันนะครับนี่จังซี่ละเห็นบ่ ผมให้ตั้งแต่5 โมง 4 โมง5 โมงแต่แดดออกหมดเลยนี่ เพราะผมย่านเขาบ่กินเนี่ยพอแดดออกนิดนึงมันร้อนๆอุ่นๆจังหน่อยผมได้ให้เขาได้กินนะครับนี่ กินแล้วก็ผลงานออกมามันก็เป็นผลมากสิเลยอุ่น เขาก็ ย่อยแล้วบัดนี้ นะครับ ฟ้าปิดได้บัดนี้แต่ว่าปิดผมก็ให้หาจังหวะให้เขาอยู่เขา ให้จังหวะแดดออกแดดบ่ออกดอกแต่ว่ามันร้อนพอดีนะก็เลยให้ก็เลยกินนะครับ คันถึงเวลากินนี่ถ้าว่าเขาบ่ให้นี่เขาสิกัดกันเลยแม่นฟ้าปิดบ่ฟ้าปิดก็ตามสิกัดกันกุ๊บกับกุ๊บกับห้องแอบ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 นั่นแหละ เราต้องมาให้เขานะครับ คันฟ้าปิดเขาก็จะให้หลายล่ะให้หลายก็ท้องอืดตายอีกกรณีหนึ่ง นะครับ แต่ว่าคันเขามียาให้เขากินมีหยังเขาก็บ่ท้องอืดง่ายดอก นะครับกินให้เป็นเวลาเช้าเที่ยงโอ้เช้าแลงเช้าแลงให้เป็นเวลาพี่น้อง แค่เขากัดกันได้นะครับ นี่ตัวนี้ที่เขากัดเห็นไหม คันเขาไปให้อาหารมื้อเช้าผมไม่ได้ให้อาหารตอนเช้านะครับ เพราะว่า ฟ้าฝนตกนะครับมื้อเช้า ผมไม่ได้ให้อาหารเลย มันกัดกันไหมผมก็ได้เอาอาหารมาหว่านให้นิดนึงก็เซากัดกันคือเขากินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยๆนึง นะครับเขาก็กินคือเก่านะครับแต่ว่าบ่กินหลาย นะครับเห็นบ่ตัวใหญ่กว่ากันหลายเด้ นี่ตัวที่กัดเขาเห็นบ่ตัวน้อยที่กัดเขาบ่มีอาหาร ถ้ามีอาหารเขาก็บ่กัดเลยพี่น้องเขาจักเวลากินเวลานั่นคือคนละ ถึงเวลากินก็โอ้ยกินหิวหิวหิวเห็นคนเห็นตัวน้อยๆกัดกับหลวดเต้นไปนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง เลี้ยงกบหน่อยนี่ฤดูหนาวก็ยังสี่ละเอา พอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ